สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่คืออะไร ฮอร์โมนไข่คือการเอาไข่สดผสมกับนมเปรี้ยวและน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลทรายขาว เพื่อให้จุลินทรีย์ภายในนมเปรี้ยวย่อยสลายธาตุอาหารในไข่ไก่ ทำให้พืชดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้อย่างง่ายดายนะคะ ช่วยบำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ ออกดอกออกผล เร่งผลผลิตได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นิยมใช้บำรุงพืชควบคู่กับปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยเคมีค่ะ ประโยชน์ของฮอร์โมนไข่ ประโยชน์ข้อที่ 1 บำรุงดินให้อุดมสมบูรณ์ จุลินทรีย์ในฮอร์โมนไข่ จะช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุตลอดจนปุ๋ยต่างๆ ทำให้ดินมีความร่วนซุยนะคะ อุดมสมบูรณ์ รากพืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยให้พืชออกดอกออกผลได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อดินอุดมสมบูรณ์ รากพืชสามารถดูดซึมอาหารได้อย่างเต็มที่ ก็จะส่งผลให้พืช ผลไม้ผักของเราเนี่ยติดดอกออกผลช่วยเร่งผลผลิตได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ประโยชน์ข้อที่ 3 นะคะ เพิ่มความกรอบให้กับผลผลิต การฉีดลดราดทางใบด้วยฮอร์โมนไข่ สามารถเพิ่มความหวานกรอบให้กับผลผลิตได้ ไม่ว่าจะเป็นผักกินใบ ผักสลัด ตลอดจนพวกพืชตระกูลถั่วและผลไม้ชนิดต่างๆค่ะ สำหรับประโยชน์ข้อที่ 4 บำรุงสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรง นอกจากใช้บำรุงพืชให้ติดดอกติดผล พืชเจริญงอกงามแล้วเกษตรกรนะคะยังสามารถนำฮอร์โมนไข่ไปบำรุงสัตว์เลี้ยงให้แข็งแรงด้วย เพราะว่าจะช่วยให้สัตว์ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่วัวควายแกะแพะและปลาชนิดต่างๆ ไม่รู้สึกเบื่ออาหาร สามารถกินอาหารได้ดีเติบโตอย่างแข็งแรง ไม่ป่วยเป็นโรคค่ะ อัตราส่วนการใช้ฮอร์โมนไข่ก่อนใช้เนี่ยเราต้องเขย่าขวดก่อนนะคะ ใช้อัตราส่วน 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ โดยหากเราต้องการรดราดทางใบพ่นทางใบเนี่ยเพิ่มความหวานกรอบอร่อยให้ผักผลไม้ของเรานะคะ ควรฉีดพ่นตอนเช้าเพราะ ในช่วงที่แสงแดดอ่อนๆ หรือว่าช่วงที่แสงแดดลำไรอยู่นะคะ จะดีที่สุดเลย เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยปากใบของพืชจะเปิดออก ทำให้รับสารอาหารได้ดีกว่าช่วงกลางวัน สำหรับการรดราดทางดินนะคะ ก็รดช่วงเช้าและช่วงเย็นตามปกติ ซึ่งระยะเวลาในการใช้ฮอร์โมนไข่ไม่ควรให้ถี่เกินไปนะคะ ควรเว้นช่วงอาจจะเป็น 7-10 วันต่อครั้งก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าพืชผักผลไม้ของเราได้อาหารบ่อยเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อตัวพืชได้นะคะ
การหมักฮอร์โมนไข่ควรตั้งไว้ในร่มนะคะ ถึงแม้ว่าจะหมักเสร็จแล้วเราก็ต้องตั้งไว้ในร่มตลอด อย่าให้ตากแดด เพราะว่าในฮอร์โมนไข่จะมีจุลินทรีย์ที่มีชีวิต หมักให้ครบ 3 วันก่อนค่อยนำไปใช้นะคะ อัตราส่วนการใช้ก็ได้บอกไปแล้วคือ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรค่ะ สตรอเบอรี่ที่แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะ ก็บำรุงด้วยฮอร์โมนไข่ควบคู่ไปกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แม่มะลิซ้อนจะใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารแทนนะคะ ก็บำรุงด้วยปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ปลูกด้วยกระถาง 8 นิ้วเนี่ยก็ครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็รด ด้วย ฮอร์โมนไข่ 10 วันต่อ 1 ครั้ง แล้วก็ฉีดพ่นทางใบด้วยค่ะ 10 วันต่อ 1 ครั้งเช่นกัน และจะใช้ร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะใช้ในอัตราส่วน 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร รดราดทางดิน 3-5 วันต่อครั้ง จะทำให้ อินทรีย์วัตถุในดินย่อยสลาย และจะทำให้รากพืชผักผลไม้ของเราแข็งแรง ดูดซึมไปใช้ แล้วก็ทำให้ลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะ ทำให้ดินไม่เป็นกรดสภาพปรับสภาพดินให้ดินเหมาะสมกับพืชผักผลไม้ของเรา แม่มะลิซ้อนใช้แค่ 3 อย่างนะคะ ใช้ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก แล้วก็ฮอร์โมนไข่ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะ
ฮอร์โมนไข่นะคะ ช่วยเร่งการออกดอกออกผล ทำให้ดอกดก ผลดก ผลโตเร็ว รสชาติหวานกรอบอร่อย ใช้บำรุงพืชร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ทำให้ รสชาติของ ผลไม้ผักของเราเนี่ย รสชาติกรอบอร่อย
ทำฮอร์โมนไข่ไว้ใช้กันนะคะ แม่มะลิซ้อนจะแปะลิงก์วิธีทำฮอร์โมนไข่ไว้ท้ายคลิปนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แขนซื่อแต่ว่าปัตตานี